ดูดดูดมัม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  มัมมัมมัมก่อนเร็ว ไม่ดึงออกนะลูกมัมมัม มัมมัมมัม มัมมัมก่อนมัมมัมก่อน อะมัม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  อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อืมอร่อยอร่อย อะดูดดูดดูดไม่ดึงลูกไม่ดึงออกอะดูดก่อน ไม่ดึงออกนะไม่ดึงออกไม่ดึงออกนั่น หกเลย อืมโอ้เก่งเก่งเก่งอืม อืมเก่ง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 โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยชูดูดหลอดแล้ว อืม เก่งเก่งเก่ง โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้ อืมอะดูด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  อืม โอ้ อร่อยอร่อยอืมนมนม ขนมด้วยขนมด้วยอืม ชีครบหนึ่งขวบแล้ว นี้วันเกิดอาชีสี่โมงเกิดสี่โมงเย็นครับ เอามามาอุ้ยอร่อยอร่อย อืม อร่อยจังเลย อืมอาชีพมัมมัมอาชีพมัมมัม อืม อะมัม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  <laughs> เคี้ยวเคี้ยวไง เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว อุ้ยอยากกินนมด้วยกินนมด้วย อืมกินนมด้วยกินนมด้วย อืม โอ้เก่งเก่งเก่ง เอาดูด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 หลอดด้วยดูดหลอดด้วย นมหกหมดลูก ปลากินด้วยนะ อืม โอ้ อืม เสียงดูดโอ้โหอร่อยอร่อยจังเลย อร่อยจังเลย เมก้าไปไหน เมก้าไปไหนแล้ว ไหนเมก้าลูกเมก้าไหน ไหนเมก้าไหน มีเมก้าไหมเมก้าไม่อยู่เฮ้ย เห็นแต่ไอชินี่ไง อืม มัมมัมมัมอู้ มัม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 ก่อนดูนมก่อนดูนมก่อน โอ้ย ล้วงกินใหญ่เลย อือหืออือหือ อู้เสียงกินไหมกับ อ่ะ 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 ไปกันเนี่ย อร่อยอร่อยอืม หมดยังลูก โอ้ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อืม อร่อยอร่อย คุณปู่กับคุณย่ามาแล้ว คุณปู่คุณย่ามาแล้ว นะไง คุณปู่คุณย่ามาแล้ว อร่อยไหม อุ้ยคุณปู่คุณย่ามาใช่ไหม อุ้ยดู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  อืม อืมอร่อยอร่อยอุ้ย อร่อยจังเลยเฮ้ยใครมาน่ะ ใครมา อื
เอ้าลูกใครวะ
ม ดูด
ลูกใครวะ
ดูดหลอดกินนมจุบจุบจุบคือคือ
พ่อนั่งกินอะไรเนี่ยทำไมไม่นั่งอย่างนี้
ผ้ามาตอนในบ้านมัน
ไปกินอะไรมา
กินนมเอาเอาดูดนมให้คุณแม่ดูกันเร็ว
ไหนดูดให้มันมีดูก่อน ดูด
จับดูดเอง
ดูดให้มันมีดูก่อน
จับดูดเอง
ไม่กินเหรอ
เบิ้งเพิ่นดูดเบิ่งจนเบิด
หืม ดูดดีดีวะ
ดูดเองเลย
เก่งมากลูกเก่งมาก
จุบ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 เลยเสียงดูดนะ
มาแต่ใส่
แล้วในบ้าน
ในบ้านอะมาแต่ใส่
ยันนอกเนี่ย โอ้เอาเอาเอาดูดให้คุณแม่ดู
ไปเข้าห้องเอานี้ไปไว้ในห้องก่อนปะอันนี้ไปไว้ในห้องก่อนปะ
ดูดดูด ดูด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 โอ้ยเนี่ย
น้ำหอม
เอาดูดเอาดูดก่อนเลย
น้ำหอมโอ้จะได้หอมหอม
เอาดูดดูดดูด เบิ่งเบิ่ง จับเอง อืม พูดพูดนะ
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เงยดุด
หนึ่งขวบแล้วโอ้ย หนึ่งขวบแล้วดูดได้เหรอลูก หนึ่งขวบแล้วดูดได้ยายอยากคุยด้วย ยายจะคุยด้วย
หมดแล้วขนม
ดูดนม ดูดนมมันนี่
อืม
กินเป็นไหม
หนึ่งขวบแล้วดูดนมได้แล้วเหรอลูก
เออเค้กมาเป่าให้เพิ่นเบิ่ง
เอาไป เป่าได้ป่ะ
Happy birthday
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
เป็นวิ
เอาเป่าเป่า
เป่าไอชีเป่า
เป่าเร็ว
อย่าจับ
เป่าเป่าเป่า
เป่า
ไไอชีเป่ากันเป่ากัน
เป่าเร็ว
แม่ไปจับแขนก่อน
ไอชีเป่ากัน ไอชีเป่ากันนี่ไหม
เป่าได้อยู่เอาเป่า
อ่ะชีเป่า
โอ้ฮอนฮอนฮอน
เป่า
ฮอนฮอนฮอน
หวานคือเป่า
นี่ไหมเป่าจริงไหม
เออ
เอาเป่า
เป่าเร็ว เป่าเร็วเป่ากัน
ฮอนฮอน
ฮอนฮอน
เป่า
เป่าเป่า ไอชีไหม ไอชีเป่ากันแล้ว เป่ากัน
เหี้ยน่ะพา
เปิดไฟรถก่อน
เหี่ยวแล้ว
อืมเหี้ย
เอาเป่าก่อนเป่าก่อนหมู่บ้านคือเป่าอยู่
เป่ากันเป่ากัน
หวานเป่าเป่าก่อน
ชีเป่ากัน
บ่หันได้ให้กินให้เป่าก่อนเป่าบ่ดับบ่ได้กินเด้
นั่นนั่นนั่น
เอาหมู่บ้านคือเป่าอยู่
เออ
เออเป่าเค้กกัน
เอาเป่าเป่าให้เพิ่น
ถึงมือหลายกู
เป่าหลวด
อ่ะ เอาเทียนออกเอาเทียนออกก่อน
เออเอาเอา อืมอืมอืม เออ นอนเลยอืม
หยิบบ่ออก
เออ
หยิบบ่ออก
กินไหน จ่อยยังเสียแต่เพิ่น มันนั่นเพิ่นนั่นเขาต่อยใส่ปากไง
เอาเย็นดี
อ้วน
พี่พี่แม่พี่แม่นั่นบ่แม่นเยลลี่เด้อนั่น
อืม
เห็นเท่าหยิบเห็นไหมเห็นไหม
เยลลี่นี่แม่เอาเยลลี่ก่อนลูกเอามีเยลลี่นี่
เห็นไหม
โอ้ยหมู่บ้านก็
อะไรเลยอุ้ย
แหละ มา
คุณคุณ
ขี่สิวะ
เอ้าอุ้ยแสบวะแสบเอ้ย
เอามา
จัดไปตีแท่นครับ นั่นเนี่ย
ตัดไปตัด
เอามีดมาตัดไปก่อนนะบ่สันมุนแท้ๆ
เนี่ย เนี่ย
เป็นเด็กลูก
อื อแซ่บ
หืม
ใส่ปากมือนะแม่นะป้อนคุณย่านี่หนูป้อนคุณย่านี่แหละเร็ว
หืม หืม
อ่า
เอามามัมด้วยนะเอามามัมด้วยมามัมด้วยกินด้วยกินด้วยกินด้วยเลย
เอามามัมด้วยมามัมคุณย่ามัมด้วยเร็ว
เห็นห้องจิบ
อ่ะป้อน
มา
เอามามัมด้วย
ป้อนแล้ว
ไป
มันจะสิอ้าปากอย่างเดียว
ข้าหมดเหรอข้าเฮียนหมดเหรอ
โอ้ไอ้นี่กินเก่งนะเนาะ
เกิน ปาด
พูดอ่ะอุ้ย
จบเอาจบเอากี่
ตะกะตะกามกิน
หลาทั้งนี้
พี่พี่พี่
ให้
เห็นไหม เห็นไหม
บอบอบอเอาพื้นลูกบอเอาพื้นเอาเอานี่เอานี่
แอะแอะ เห็นไหมเห็นไหม
เอานี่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 
ข้าเพื่อน
นี่นี่อ่าแม่
กินอย่างเดียว
อืมอันจะสู้กันเลยจ้ะ
กินข้างๆวันนี้ ก็มีป้อนใครปิดเลยมันบ่
บัว
เออจะอิ่มทั้งนมทั้งขนม
ไม่กินหลายครั้งเลยลูกเอ้ยอ้วกเด้
อืมเมื่อวานก็กินเออเมื่อก่อนนี่ก็กิน
เอ้ยหมดละอุ้ย
โอ้เพิ่นน่ะเพิ่นจกโอ้
หมดพะโล้ไห่เนาะโอ้ย
เสร็จกระจกคือเก่าแล้วแม่ <laughs> มึงติดฮอตโปรตีนพุ่นนะ
เลยลูกตามสบายเอาเต็มที่เลยลูกเดี๋ยวค่อยเช็ดตัวรอบเดียว
เพิ่นน่ะ
อาบเจียเดียวรดน้ำ
เอออัดคลิปไว้ชดอัดคลิปไว้
เพิ่น
พ่ออัดอยู่ครับบอกยายเร็ว
โอ้แต่ยังหัวเป็นใจหัวใจเลยเก่งจังเลยลูก
เอาไปดูอาชีอยู่ใน YouTube อาชีดูดนมไปดูอาชีดูดนมใน YouTube
นี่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 ของหนูอยู่นี่ลูก
นี่แหม
พี่แม่ลูกพี่แม่
เพิ่นโอ้ยเพิ่น
เค้กอยู่พี่แม่
เมื่อเสร็จตะผืนแล้วเจ้า
น้ำเสร็จแต่เพื่อน
ไม่ได้ครัวเนาะผู้ดักผู้ดักผู้บอกเนาะ
ดูดนมกองกับเป็น
เก่งเนาะแม่ของลูก มันเก่งเนาะ ผู้ดัก ผู้ดัก คือจะฝากไว้ชวนอะไรลูกตามสบายเก่ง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 
เพิ่นน่ะโอ้ย
เก่งจังเลย
สิบมือสิบตีน
ไม่ เลยลูก
สิบมืออะไรวะ
ไม่ลูกเก่งจังเลย
เออมักหลาย
มานี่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 อันนั้นไม่ใช่ลูกอันนั้นไม่ใช่
เพิ่นน่ะโอ้ยเสียบหลายนะ
ถามว่า
ไปแล้วไปแล้วแม่
ฮะ
น้ำแล้ว
อุ้มเอา
ไปเบิดเนี่ยมาเอาเอา
อุ้มเอาแม่อุ้มเอาเร็วๆแปดมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปแม่ถ่ายเป็นรูป
อุ้ย ทำอะไรอ่ะเจ๊
ชี้ชี้ดูนี่ก่อน
ทำสีหน้ายัง
ถ่ายลูกทานี่กับปูกับย่าใส่กรอบไปนี่
ชี้ชี้ดูนี่
เจ๊เจ๊
แล้วไปถ่ายกับคุณปู่คุณย่าได้แล้ว
ฮะฮะ
กอดคอคุณปู่คุณย่าถ่ายรูปแล้วอัดกรอบไว้สวยๆนะลูกนะ
ฮะ เพิ่น
ไม่เสร็จปั๊ม
บ่อย ถ่าย
เพิ่นยักกันหยัง
มึงจักคอนฟอนน้ำโคกมึงดูหุ่นอ่ะ
โอ้ ยเจ็บหัวเนาะ
สิหงายหลัง ตายยับเข้าไป
คนนี้อย่าง โอ้โหทำไมหนูเก่งจังเลยลูก
โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำ
หิวน้ำกันกิน
หิวน้ำเดี๋ยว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 ตักให้เดี๋ยว
เรื่อย
บอกบอกบอก ผู้เฒ่าน้อย ชนต้องเอากระดาษเช็ดออกเลยชน
แมน ล้างน้ำบ่ออกเลยดิ
เมื่อมันคือผู้เฒ่าน้อยแท้มือเนี่ยเฮ้ย
เอ๊ะ อืม อืม
โอ้ยอ่อนย้อนได้อีพอเอ้ย
เอ๊ะอืม
โอ้โอ้โอ้
เอ๊ะ
เจ้าคือปวดแผล
หยุดหยุดหยุด
เออเจ้าคือปวดแผล
เอาออก มันแทงเจ้าของปล่อยแม่
มา
นั่น
ขอ
มามา
นั่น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 แอะแอะแอะ เออ
ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
เอาไป
โอ้ย
นะ เอากระดาษ
เห็นเค้กแล้ว
เอากระดาษเปียกมาเช็ดออกนะ
กระดาษเปียกที่ใส่
มามามา มามาหืม น้ำก็
ดูดนมแล้วสั่นโคนพร้อมดูดนมเปรี้ยวนะเปรี้ยวไร
น้ำส้ม
แอร์ถ้าไม่เย็นไปละลูก
เย็นแล้ว
มันเป็นอีหยัง
มันไฟตกมันต้องสับสวิตช์ไหม
แม่ว่าเป็นน้ำสร้างต่อเด้
แมน
เขามาเบิ่งมื้อนี้แล้วมันแอร์ปกติแล้ว น้ำยาบ่ลด
หมอหมอแปลงแจ็คเอ็ม หมอแปลงบ้านไฟบ้าน
เป็นเห็นไฟตก
มันไฟตกมือนั่น
เพราะว่าค่า